เอลซูเดินแบบโง่ๆหน่อยเดินมันยิงหน่อยเออเออเออ
เออ กูแทงเอง
เออมึงตายช่างมันมึงตายช่างมัน
ปล่อยแล้ว
เออคิวแรกมาแล้วทีมเวิร์กตายแล้วบังอยู่บังอยู่ดู กูตายช่างมันกูตายช่างมัน
ใช่ไหมตอนเนี้ย
กูตายช่างมันกูตายช่างมันได้2คิวแล้วเว้ยเอ้ยมันต้องงี้ วันนี้มึงรีบไป เฮ้ยถึงอยู่
โอ๊ย จับปล่อยแล้ว
ปล่อยให้ผมขอบคุณครับเฮ้ยเทพย้อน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  ตดหนึ่งที
ทัน จับตายได้สวย
เรียบร้อยสวยงามพระราม8พระราม7เอา
สวัสดีครับ
เฮ้ย ไม่นะ อย่าเข้ามานะ ได้อยู่มั้งกูไม่มีคุณไอบิดอะดิ
กดทุบ
เฮ้ยโอเคได้อยู่เฮ้ยชุบสวยชุบสวยจัดชุบซุปชุบสวยจัด
เฮ้ยมันฟื้นมันฟื้น อีกตัวนึงตัวนึงเออ
ชุบสวยจัด กูไม่ตายรอบนี้กูจะไม่ตาย
ถอยถอยถอย
กูจะไม่โดนเลี้ยวเหมียฆ่าด้วยกูไปแล้วครับจังหวะนี้3นาทีเราได้มา6คิวเราควรคิวตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยแหละแล้ว
ถอย
late game ค่อยให้เพื่อนเราเล่น
อุ้ยปั่นมันได้ปะมันขึ้นไปปั่นมันก่อนได้ปะ
มาแล้วเพื่อน โอ้มันพุ่งหนีดิ ไม่สนใจขอบคุณครับผม
เออ
ไม่สนใจว่าผมจะตายหรือเปล่าผมใส่อย่างเดียวให้ผมฆ่าก่อนนะทุกคนให้ผมฆ่าก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมาป้อมกลางหมาป้อมกลาง
ขอบคุณครับโอ้มาแล้วคิวที่8ไม่ใช่คู่แข่งข้าอย่าเพิ่งไปปากแซบเลยฮายาเตะคุงตั้งใจทำภารกิจก่อนมันแหลมแล้วอ่ะข้างล่างต้องเอาแล้วอ่ะต้องใส่แล้วอ่ะ
เอาปะ
ชึบชึบ เฮ้ยยุ่งอะไรด้วย
ไอ้ ล้างชุบ
เฮ้ยสวยจัดจัดเย็ดเคนี่มันตีมี่นอนหนึ่ง
โอเคโอเค เอา
กูไม่สนเอ้า
ให้สุด ไม่ฟิกมันฟิก
จากประสบการณ์แล้วฮาเตะควรจะทำเลือดให้พร้อมบวกตลอดเวลาเราต้องมากลับบ้านแล้วเดินมาใหม่ต้องจัดการหัวหน้าแก๊งเขาก่อนวะนั่นก็คือแก๊กคุง เฮ้ย เชี่ย มันลากไปในจุดที่มันต้องการขอบคุณครับหาป้อมแนวหลังมาเลยเฮ้ยตรงกลางก่อนว่ะตรงกลางแหลมกว่า
เฮ้ย
ตรงกลางแหลมเฟี้ยว
นิดนึง
สวยงามโอเค
โอเคโอเค
เฮ้ยนิกระวังโดนดึงไป
เฮ้ย กูยังไม่กลับมีชุบ
นาน นานๆที solo queue ก็ดีเหมือนกันนะ นานๆที solo queue ก็ดี
お前はもう死んでいる。
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อะไรวะ โอ้ยย้อนแรงเกินเพื่อนๆฮาเตะโลนะโอเคเล่นกันไปก่อนเล่นไปก่อน เฮ้ย มันรู้เวหนีนะ
ได้
ขออีกนิดนึงโอเคสวย เฮ้ย ขอบคุณมากครับได้มา1คิวเฮียย้อน
ทุบ ล้างไปเลยล้างไปเลย
มาตึงเกิน เฮียย้อนมาตึงเกิน
ต้องปล่อย เอ้ ย้อนเฮ้ย
เย็นเค ขอบคุณครับได้มาอีกครับอีกขาดอีก5ตัวเท่านั้นเดี๋ยวแม่งจะจบบ้านเราเลยปะเนี่ยไม่นะลูเมียอย่า ulti แล้วเว้ยลูเมียไม่นะลูเมียขอร้องอยู่เฉยอย่าเพิ่ง ulti เก็บไว้ก่อนโอเคตอนนี้เราได้ดาบสายฟ้าเสื้อฟ้าเฮียวงะเดี๋ยวเราจะออก นี่กันต่อครับ The Morning Star เพิ่มความแรงกันหน่อย
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
รีบร้อนเกินไปหรือเปล่าครับพี่ๆ ใส่ทุกอย่างที่มี ตอนนี้16คิวเรียบร้อยขาดอีก4คิวเท่านั้น ตรงกลางมันก็แหลมอยู่เนี่ยมันก็แหลมอยู่นะเนี่ยไอหัวหน้าแก๊งคนนี้ไอหัวหน้าแก๊งคนนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ย้อนไปบ้านไปมา skill ยังไม่พอ
ได้นะเอาปะ
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้โอ้โหเชี่ย
วัน
โอเคไม่เป็นไรเฮ้ย
โอ้โหแม่งผลัก
เชี่ยมึงตื่นใช่ไหมมึงตื่นใช่ไหมระวังโดนผลักเข้าโอ้โห
เออเดี๋ยวโดนผลักแน่นอนเอาไปกูยอม
กูไม่สนใจว่ากู
เออ
แต่กูไม่ได้คิวเฮ้ยแล้วกูได้วะกูได้ดีกว่า1คิวกูได้คิวใครวะจ้าอุ้ย
เช็คช้ำเช็คช้ำโอ้โหเหี้ยมันโอ้โห
เขาไม่ได้อยู่เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอะดิ เฮ้ยจะ เฮ้ยแวนไปไหนวะ
แวนไปไหนวะ
เฮ้ยมันหายตัวไปไหนวะเฮ้ยไอ้ดานี่เราจะยังไม่เอาครับไอ้ร้านนี้ดานี่ยังเรายังจะไม่เอาเดี๋ยวค่อยมาเอาทีเดียวตอนผมครบ20ตัวขาย2ตัวนั้น เศร้าเลย ถึงกับเศร้าเลย เฮ้ยตรงกลางได้นะยอมไม่อยู่นะยอมไม่อยู่ยอมไม่อยู่เล่นได้นะ
ล่าง
เอาเลยหัวหน้าแก๊ง เอาหัวหน้าแก๊งมันก่อนเลย ไอ้เหี้ยเอาแวนเนี่ยแหละมึงจะมาเป่ากูทำไมเนี่ย
ชุบกูชุบ ล้างล้าง
เดี๋ยวผมขอคุณนายบิดเฮ้ยไม่ต้องหรอกนี่เกียร์ธรรมดาโอเคตัวเดียวเพื่อนผมขออีกตัวเดียว
เฮ้ย เนี่ยขวา
ขออีกตัวเดียว ตัว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โอ้ไม่ได้ ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษย้อนของตันแล้วว่ะ
เฮ้ยมาได้ปะ
มาอยู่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 
โดนแน่นอน
เอาแหวนดีกว่าเอาแหวนดีกว่า
เชี่ย
เอาแหวนดีกว่า
มันยังไม่ยิงมันยังไม่ยิง
เฮ้ยไม่ได้ปะโถ
ไอ้เหี้ย
ขาด1ตัว ช้าก่อนก็ได้ขอรีเลือดก่อน อุ้ย25วิคองแล้วเหรอเนี่ย ก็เฮ้ย
เฮ้ยย้อนย้อน
เอาว่ะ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 ต้องเอาแล้วว่ะต้องเอาแล้วว่ะเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย20คิวเฮ้ย20คิวเดี๋ยวนะตั้งสติก่อน20คิวเฮ้ยช้าๆก่อนได้ปะผมเลื่อนหมดเดี๋ยวนะเลนล่างเราโดน โอเคต่อไปนี้ทุกคนไม่ต้องปล่อยให้ผมแล้วนะทุกคนคิวเต็มที่นะครับเดี๋ยวผมจะออกของให้มีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมคิดก่อนออกเลยดีวะมีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีม เสื้อฟ้าเนี่ยประโยชน์ลดลงแล้วจะเป็นเฮียวจะเป็นเชียบลอสประโยชน์กว่า ใช่เชียบลอสประโยชน์กว่า มีอะไรสีฟ้าเจ๋งๆอีกปะ
FC จากสงขลาครับ
FC จากสงขลาขอบคุณครับผม ไม่เห็นว่าดาวส่งเท่าไหร่นะขอบคุณดาวด้วยนะครับ
เอาดาร์กก่อนดีกว่าดาร์กก่อนดีกว่า
ไอหน้าจอมันบังอยู่ ความภักดีจากนินจาข้างล่างไปลุมเขาอะระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวเฮ้ย ยังไม่เฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม
กลัวจะ
พ่อหนุ่มใจเย็น
แค่นี้พอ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 
ไม่
คุ้มกันอยู่โอเค
เฮ้ยมันตายสองว่ะเอาไงเอาดัก
กูว่า
ดักใช่ไหม
dark ชัวร์กว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดันไป5คนอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดยอนดีๆอ่ะถ้าเราทีมเวิร์กใส่ยอนไม่พออ่ะยอนมันจะเคลียร์ได้อยู่ดีอ่ะ
รีบร้อนก่อให้เกิดข้อ
เชี่ยกู มึงว่าปล่อยล่างหรือเอ้ยปล่อยกลางหรือปล่อยบนวะ
งานจบได้ป่าวะงด
แรงขึ้น
เดี๋ยวยอนแม่งเคลียร์ได้จัง
หรือว่าปล่อยบน
แต่กูคง
หรือปล่อยบน
ฮะ
ปล่อยบนปะล่ะ
อ่ะลองปล่อยบนดูดิลองถ้าแบบมีคีป2เวอย่างเงี้ย ยอนมันจะแบบ สับสนในชีวิตอะไรอย่างงี้ไหม
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
นะจุดนี้ผมว่าผมเอาอันนี้ออกดีกว่าแล้วผมก็จัดหนักไปเลย จัดหนักด้วย Arctic Orb 1ชิ้นซื้อแบบซื้อจังหวะให้เพื่อน
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
ต้องระวังแก๊กดึงกันดีๆเลยเนี่ย
ได้ง่าย
ยีนามารวมครับยีนามารวมครับไม่ต้องแยกนะครับเราเล่นแค่กลางกับบน เราเล่นแค่กลางกับบนพอครับ ขำๆนะนิกอย่าลึกอย่าลึกกว่านี้ค่อยๆค่อยๆมันจะเจ็บฟรีเกิน
อืม
เดี๋ยวรอเล่นพร้อม dark ครับรอเล่นพร้อม dark โอ้โหนิกมีสร้อยเขียวสร้อยเขียวสร้อยเขียวอะไรปะโอเค
มี รออยู่รออยู่
โอเค
รอดีแล้ว
โอเคซูมโป๊กไประวังโดนดึง
ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด
ค่อยๆซูมโป๊กไปเดี๋ยวเราเล่นกลางกับบนนะเล่นกลางกับบน เอลสูใครเล่นอ่ะพยายามตีป้อมหน่อยครับ
นี่กูชุบลั่นชุบมือหมดเลย
โอเคเราได้ป้อมบนแล้วนะตอนนี้
ไม่มีชุบนะ ยอนมีตายเกิดด้วยว่ะ
เฮีย
ล้าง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 
ยากอยู่อ่ะ
โอ้กูตาย
ยากอยู่อ่ะ ไหวปะวะหายละ
เงียบไปซะ
เหมือนจะไม่ไหวว่ะ
เออถอยเลยถอยเลยถอยเลย อืม
เอาแล้วครับ
จะได้บนนะ
เอาแล้วครับ ภารกิจเสร็จแต่ภารกิจดาวคนดูอาจจะไม่เสร็จยีนาถ้าให้ยีนาไปแยกกันได้ไหมครับ
เดี๋ยวขึ้นแล้วว่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่ต้องลึกกว่านี้นะแค่นี้แหละ แค่นี้แหละนิกพอ
โดนดึง ตายโอเค อุ้ย ไม่นอนรูด
ชิปหายแล้ว
ยอนโดนลำอยู่
โหกูไม่สามารถนี่ได้ว่ะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยเอาว่าเข้ามาหมู่บ้าน ดาร์กหรืออกลางสิบวิกูเกิดกับคิกซี่
ต้องส่ง
เฮ้ยมันเอา dark อยู่นะ
เชียดักเชียดักช่วยเราเฮ้ย เฮ้ยระวังโอเคเฮ้ยดักช่วยเราเฮีย เฮียดัก มึงใส่เลขบัญชีมามึงพิมพ์เลขบัญชีมาไอ้ดักคุง เชียดักตันให้เราไอ้สัตว์เชีย
พลิกเดียวพลิกเลย
ซึ้งน้ำตาไหล ซึ้งน้ำตาไหลก่อนที่ย้อนเอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายรอก่อนรอก่อนรอด้วยกันไปด้วยกัน ไปกันได้อยู่ไปด้วยกันได้อยู่มันเหลือแค่ลูเมียกับไอ้นี่จะไม่ขึ้นไปเล่นกับ creep เคลียร์ creep เล่น creep เคลียร์ creep แล้วก็จบ ไปดีได้โอเค โอเค โอเค ได้ทั้งภารกิจได้ทั้งดาวคนดูโอเค Victory เย็ด กูเหรอ
พลิ้วไหวดั่งสายลม
อ๋อคิวคนเดียวเลยไงเกมนี้
อ่อนโยนเหมือนป่าไม้
MVP ได้แก่ดาร์คครับผมใช่ MVP ดาร์คช่วยเราอ่ะไม่ได้ดาร์คตันนี่คือแบบ ยอนมันอาจจะ ดิ้นอยู่นะเมื่อกี้ ยอนมันอาจจะดิ้นอยู่นะ